สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภารักษ์ ผลไพบูลย์ชื่อเล่นพลอยชั้นม.เศษ5ส่วน4แผนการเรียนไทยสังคมที่เลือกเรียนสายนี้เพราะจะได้รับรู้การพูด และการสื่อสารได้ถูกต้องความรู้รอบตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประเทศและโลกความประทับใจในโรงเรียนทำให้เราได้เจอกับเพื่อนๆมีห้องเรียนที่น่าเรียนคุณครูใจดีโรงเรียนเป็นที่เปิดโลกทัศน์ให้เรามีหลายอย่างให้เราทำได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แผนการเรียนที่กำลังศึกษาอยู่แผนการเรียนไทยสังคมเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการต่างๆที่ช่วยพัฒนาความเข้าใจในว่าสังคมไทยในเชิงลึก การศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยศิลปะวัฒนธรรมความเชื่อวิถีชีวิตแนวทางการอยู่ร่วมกันในสังคมไทยการเรียนรู้เรื่องแผนไทยจะช่วยให้นักเรียนสามารถเข้าใจการทำงานของสังคมไทยได้ดียิ่งขึ้นและยังได้รับรู้การพูดและการสื่อสารได้ถูกต้องความรู้รอบตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประเทศ ใจในโรงเรียนสังคมดีได้รับความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นความรู้รอบตัวความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องเรียนมีห้องเรียนที่น่าเรียนคุณครูใจดีสอนสนุกไม่น่าเบื่อมีกิจกรรมให้ทำหลายโรงเรียนมักเป็นสถานที่ที่ได้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆและพัฒนาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นกลุ่มช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่มีปัญหาสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนเจอเพื่อนที่ดีทำให้เรามีความสุขโรงเรียนเป็นที่เปิดโลกทัศน์ให้เรามีหลายอย่างให้เราทำได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่อยากเป็นเมื่อโตขึ้นโตไปอยากเป็นพยาบาลจะได้ช่วยรักษาคนและมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง